ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ จุดสุดท้ายแล้วนะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงตานำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาถวายสักการะนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอนุกูลวิหารกิจนะครับ นี่วัดหนองยอนะครับ เด้อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่เป็นจุดสุดท้ายนะครับ แต่ว่ากล้องมัวเหลือเกินนะครับ กล้องไม่ชัดนะครับนี่ ถ่ายพระธัญบูรณ์ยิ่งไม่ชัดใหญ่เลยนะครับ โอ้ ขอโทษขออภัยนะครับนี่ แม่ขาวแม่ชีอยู่ด้านโน้นนะครับ ส่วนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาอยู่ด้านนี้นะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเดินทางมาแล้วนะครับนี่ นะครับ เป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี 2515 นะครับ นานนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ตัวผอมๆ ก็จริงแต่ว่าแข็งแรงนะครับ พระเดชพระคุณนะครับ เมตตานะครับ